ฉันแค่ขอให้แม่ซื้อหวีให้ฉันหนึ่งอัน แต่แม่กลับพาฉันไปร้านตัดผมเพื่อโกนหัวโล้น ตั้งแต่นั้นฉันต้องอยู่กับหัวโล้นตลอด ทนสายตาดูถูกของทุกคน จนกระทั่งจบมัธยมปลาย ฉันใช้ตัวล็อกขู่ถึงได้โอกาสไว้ผมยาว แต่ก่อนวันเข้ามหาวิทยาลัยนะ แม่ฉันฉวยโอกาสตอนฉันหลับลึก โกนผมฉันหมดอีกครั้ง ในห้องน้ำตอนเช้ามืด มีเสียงกรีดร้องน่าสะพรึงดังขึ้น ฉันทรุดกอดหนังศีรษะเขียวคล้ำที่เพิ่งถูกโกน กรีดร้องคลุ้มคลั่งเหมือนคนเสียสติ แม่ได้ยินเสียงก็ถือตะหลิวจากคู่ออกมา แต่เข้าที่เอวฉันหนึ่งที จะร้องอะไรนักหนา เช้าตรู่มึงจะปลุกเพื่อนบ้านทั้งซอยหรือไง ฉันถูกแม่เตะจนเซ ท้องน้อยกระแทกขอบอ่างล้างมือแรงๆ ฉันเหมือนจะไม่รู้สึกเจ็บอีกแล้ว หันไปตะโกนใส่แม่ด้วยความคับแค้น หรือว่าลูกไม่คู่ควรมีผมเหรอ หรือว่าไว้ผมคือทำผิดเหรอ ต้องให้ลูกอยู่ต่อหน้าแม่เท่านั้น ต่อหน้าแม่ถึงจะพอใจงั้นสิ นั้นมึงก็ไปตายซะ กูไม่เคยเห็นลูกบ้านไหนวันๆ เอาตัวลอกมาขู่แม่แท้ๆของตัวเอง เสียงทะเลาะของฉันกับแม่ทำให้พ่อมา ก่อนหน้าไม่ใช่บอกแล้วว่าให้มันไว้ผมยาว แล้วไง ทำไมแม่ถึงโกนหัวเด็กนั่นตอนเผลอล่ะ โกนแล้วไงล่ะ ที่ฉันทำก็เพื่อดีกับมันเท่านั้น มันเพิ่งเข้ามหาลัยก็ต้องฝึกทหาร ปล่อยผมยุ่งๆแบบนั้น ทั้งร้อนทั้งอับ อย่าลืมตั้งแต่เล็กมันก็สกปรก ถึงตอนนั้นผมเปรี้ยวเหม็นโซไม่ขยะแขยงเรินนะเลย พอได้แล้ว อย่าโวยวายอีก แม่ลูกก็แค่อยากดีกับลูก รีบเก็บของไป เดี๋ยวยังต้องไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง อย่าลืมวันนี้ลูกต้องไปรายงานตัวที่มหาลัย ดีกับลูกแบบไหนถึงเรียกว่าดี ฉันทนไม่ไหวชี้ไปที่ผมดำที่แม่ดูแลอย่างดีตลอดปี ลูกโตแล้วอายุสิบแปดหรือแม้แต่ผมของตัวเอง ลูกก็ไม่คู่ควรงั้นเหรอ ถ้าหัวโล้นดีนักนั้น แม่ก็โกนหัวตัวเองสิ แม่ฉันโยนตะหลิวลง ตบหน้าฉันดังเพีย กูนี่ให้หน้ามึงมากไปแล้ว กูลำบากคลอดมึงเลี้ยงมึง หลายปีให้มึงกิน ให้มึงดื่ม แลกกับที่มึงชี้หน้ากูงั้นเหรอนะ ตั้งแต่เด็กกูสั่งสอนมึง ผู้หญิงที่สำเร็จจริง เก่งๆทุกคนก็พึ่งฝีมือกับความสามารถ มีใครพึ่งเรื่องผมกันล่ะ มึงเพิ่งสอบติดมหาลัยก็เอาแต่ห่วงผมไม่กี่เส้นนั่น นี่ไง กูว่ามึงก็ไม่ได้อยากเรียนหรอก แค่อยากไปยั่วผู้ชาย หาเสียจะได้ไม่ทำงานแล้วกินสบาย แม่พูดไปก็ยิ่งโมโห คว้าใบตอบรับของฉัน จะฉีกทิ้งต่อหน้าฉัน นั้นคืนตั๋วรถไฟซะ มึงไม่ต้องไปเรียนมหาลัย อยู่บ้านเชื่อฟังกู กูจะได้ไม่ต้องกังวล วันไหนมึงเป็นมือที่สามแล้วถูกตีตาย เพื่อจะได้เข้ามหาลัยในฝัน ฉันจำใจต้องยอมอีกครั้ง คุกเข่าสองเข่าลงขอโทษวิงวอนแม่ แม่หนูรู้ผิดแล้ว หนูรู้ผิดแล้ว เมื่อกี้หนูแค่โมโหเสื่อวุ แม่ขอร้องอย่าฉีกใบเข้าเรียนของหนูนะเลยจริงๆ หนูไม่ดีเอง หนูไม่ควรเถียงแม่ หนูรู้ผิดจริงๆ ฉันก็ไม่จำว่ากราบแม่ไปกี่ครั้ง แม่ถึงค่อยๆโยนใบตอบรับในมือลงตรงหน้าฉัน พอแล้วรีบไปเก็บของ โซนรายงานตัวนักศึกษาใหม่ในโรงเรียนคนแน่น คนทั้งหลายเห็นหัวโล้นของฉัน ก็อดเมาไม่ได้ ซุบซิบดังอื้ออึง ฉันก้มหน้าไม่สนใจ แม่ลากฉันฝ่าฝูงชน ไปถึงหอนักศึกษาใหม่คำแรกที่แม่พูดตอนเปิดประตูคือ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีทุกคน นี่คือลูกสาวของฉันหวังอวี ต่อไปเธอจะเป็นเพื่อนร่วมห้องกับพวกเธอ สมองเธอไม่ค่อยดี หวังว่าต่อไปพวกเธอจะช่วยดูแลเธอมากหน่อย เพื่อนร่วมห้องที่ยังไม่รู้จักกันงงๆ มองหัวโล้นของฉัน แล้วก็มองแม่ฉัน พี่เขาเลยพยักหน้า ยิ้มฝืนฝืนแต่ยังสุภาพ ฉันเม้มปากแน่น ได้แต่ปลอบใจตัวเอง แค่อดทนวันนี้ผ่านไปแม่ก็ไปแล้ว สี่ปีต่อจากนี้ แค่ฉันตั้งใจเรียน ฉันจะไม่ต้องกลับบ้านนั้นอีกนะ แต่รอจนพระอาทิตย์ตก เพื่อนร่วมห้องทุกคนออกไปกินข้าวหมดแล้ว ฉันกับแม่ยังนั่งจ้องกัน สุดท้ายฉันก็รวบรวมความกล้า ถามแม่ว่ารถไฟของแม่กี่โมงคะ พ่อยังรอแม่ที่สถานีใช่ไหม กลับกี่โมงอะไรวันนี้แม่จะอยู่ที่นี่ไม่กลับ ไม่กี่วันก่อน บริษัทอนุมัติรายงานเลื่อนตำแหน่งของแม่แล้ว แถมมหาลัยของลูกดันใกล้ที่สัมภาษณ์ รอสัปดาห์หน้าแม่สัมภาษณ์เสร็จแล้วค่อยกลับ จะได้ดูด้วยว่าลูกแสดงตัวในมหาลัยยังไง โรงเรียนกำหนดว่าในหอพักห้ามผู้ปกครองอยู่ด้วย ให้ลูกจองโรงแรมให้แม่ไหม เสียงฉันเบามาก กลัวพูดผิดคำไหน เธอจะคลุ้มคลั่งอีก เหมือนที่บ้านแล้วตัดเงินใช้ของฉัน โรงแรมอะไรไม่ต้องเสียเงิน หอลูกมีอะไรถึงนอนไม่ได้นะ มึงไม่ต้องห่วง กูจะไปคุยกับโรงเรียนเอง ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรกับอาจารย์ที่ปรึกษา เรื่องเรียนของฉัน รู้แค่ว่าเธอสำเร็จอยู่ต่อนะ และตั้งแต่นั้น สายตาของที่ปรึกษาที่มองฉันก็กลายเป็นดูถูก วันถัดมาฝึกทหารตีซี แม่บังคับให้ฉันเปลี่ยนชุดทหารแล้วไปยืนที่สนามกีฬาใต้ตึก ถึงแปดโมงตอนซ้อมจึงเริ่ม ฉันนอนน้อยจนจะล้ม เวียนหัวตาลาย หลายครั้งเกือบล้ม จู่ๆน้ำเย็นใส่น้ำแข็งก็สาด จากหัวถึงเท้าฉัน ใครอนุญาตให้มึงขี้เกียจ ทุกคนยังอดทนอยู่ ทำไมมีแค่มึงเป็นโรคเจ้าหญิง ฉันอายพยายามฝืนตั้งสติ ตาเต็มไปด้วยน้ำแข็ง เหงื่อและน้ำตา ทำให้สายตาฉันพร่า ช่วงพักเพื่อให้บรรยากาศคึกคัก ครูฝึกให้คนที่มีความสามารถ สมัครใจขึ้นมาแสดง หลังการเต้นเล่าร้อนของเพื่อนคนหนึ่ง แม่ทั้งดันทั้งลากฉันไปกลางฝูงชน ฉันกังวลจับชายเสื้อ กอดหมวกทหารบนหัวไว้แน่น ของไร้ค่าจริงๆ ก็แค่แสดงนิดหน่อยเอง เป็นอย่างมึงออกสังคมไปได้ยังไง น่าอายจนคนอื่นเขาหัวเราะ วันนั้น ฉันร้องไห้จนดังในสนามฝึก มีมอรูปฉันนั่ง ร้องไห้ถูกแชร์ไปทั่ว แม่ลากเพื่อนร่วมห้องฉันไปเก็บ ถ่ายทีละรูปแล้วส่งเข้ากลุ่มครอบครัว กลุ่มห้องเรียนแม้แต่กลุ่มซื้อรวมของชุมชน ก็ไม่เว้นถึงขั้นแชร์พวกมันลงวงเพื่อน เหมือนถ้าไม่ กระจายรูปน่าเกลียดของฉัน ไปทั่วโลกเธอก็ไม่ยอม ฉันทุกขอร้องแม่ ขออย่าส่งรูปพวกนั้นต่อหน้าเลยจริงๆ ถ้ามึงเก่งก็ใช้ตัวล็อก มาขู่กูต่อสิ กูบอกว่ามึงไปตายกูถึงจะหยุดส่ง มึงจะไปตายไหม กูบอกให้มึงกระโดดจากตึก กูถึงจะหยุดส่ง มึงจะกระโดดไหม หนึ่งสัปดาห์ต่อมาคืนก่อนแม่ไปสัมภาษณ์ ต่อไปพวกเธอต้องระวังเธอนะ ตั้งแต่เด็กเธอไม่ชอบสระผม หลายครั้งหัวเต็มไปด้วยขี้ไคลก็ไม่ยอมสระ ยอมหัวโล้นแต่ไม่ยอมดูแลตัวเอง อีกอย่างพวกเธอต้องระวังเธอนะ ตั้งแต่เล็กเธอชอบแย่งของคนอื่น แล้วยังชอบทำหน้าสงสาร ถ้าพวกเธอมีแฟน ก็อยู่ห่างจากเธอหน่อย ไม่รู้จะถูกแย่งจนเลิกกันเมื่อไหร่ ตอนนั้นฉันหมดหวังกับความเป็นแม่ลูกนะเลย ถ้าแม่พูดว่าทุกอย่างที่ทำก็เพื่อดีกับฉัน นั้นฉันจะคืนให้หมดทุกอย่างที่แม่ทำกับฉัน ดึกดื่น แม่นอนหลับสบายบนเตียงคู่ ฉันดึงกรรไกรคมกริบออกจากกระเป๋า ตัดผมที่เธอทนุถนอมทิ้ง เช้าตรู่วันถัดมา ในห้องน้ำทั้งหอ ได้ยินเสียงกรีดร้องของแม่ฉัน เธอมองกระจก เห็นหัวตัวเองก็ถูกโกนเป็นสีเขียวคล้ำ เหมือนฉันเป๊ะ เธอไม่เชื่อต่อยกระแทกอ่างล้างหน้ารัวๆ ฉันกอดอกพิงกรอบประตู ยิ้มมองหน้าเธอที่พังทลาย ในใจสะใจสุดๆ เพื่อนร่วมห้องที่ตื่น เห็นสภาพแม่ฉันก็ตกใจ แล้วก็แย่งกันถ่ายรูปหัวโล้นของเธอ ป้าคะป้าเท่มาก หนูเพิ่งเคยเห็นคนไว้ปากา ขนาดนี้นะป้าอย่าหลบสิ ให้หนูถ่ายวิดีโอสั้น รับรองป้าดังแน่ ที่แท้คนแก่นางหัวก็เหี่ยวย่นนะ ป้าให้หนูลองจับได้ไหม แม่ฉันสุดกอดหัวแล้วร้องลั่น คอยหลบแสงแฟลชของเพื่อนร่วมห้องตลอด พวกเขาไม่ได้เห็นใจเลยสำหรับพวกเขานะ ฉันกับแม่ฉันก็ไม่ต่างกัน เป็นแค่สิ่งมีชีวิตหนึ่ง ตลาดให้พวกเขามองสนุก เป็นของเล่นในชีวิตมหาลัย ที่น่าเบื่อของพวกเขา จริงๆ คืนวานตอนฉันโกนผมให้แม่ เด็กที่เตียงตรงข้ามก็ตื่น ยังสบตาฉันหนึ่งที แต่เขาไม่ห้ามฉัน แค่ทำเหมือนไม่เห็น ท่ามกลางความตื่นตระหนก แม่ฉันเห็นแววตาที่หัวเราะของฉัน เธอเข้าใจทันทีทั้งหน้าเปียกน้ำตาเลย เธอฟาดมือตบฉัน หวังอวีไอ้เด็กแล้วนี่ มึงรู้ไหม สัมภาษณ์วันนี้สำคัญแค่ไหนนะ มึงกล้าทำลายแม่แท้แท้ตัวเองเหรอ ฉันเอียงหัวหลบเบาเบาทำให้ฝ่ามือแม่ฟาดอากาศ แม่พูดอะไรคะ หนูทำแบบนี้ก็เพื่อดีกับแม่ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก แม่ไปสัมภาษณ์ยังต้องตื่นเช้าสระผมเป่าผมทั้งเสียเวลาทั้งเหนื่อย ตอนนี้ไม่ดีเหรอ เย็นสบายเรียบร้อยแถมประหยัดเวลานะ หวังอวี มึงจงใจใช่ไหม ทำให้กูเป็นแบบนี้กูจะกล้าเจอใคร มึงคิดว่ากูเป็นมึงเหรอไม่อายแบบนั้น แบกหัวโล้นไปอวดทั่ว เพราะเสียหลัก แม่หมุนตัวแล้วล้มคว่ำลงพื้น นอนแปะกองอยู่กับที่ เธอยิ่งพังทลาย ชี้จมูกฉันแล้วกลับดำเป็นเขาหน้าตาเฉย แม่ไม่ใช่แม่พูดเหรอ หัวโล้นคือทรงผมสวยสุดของผู้หญิง ผู้ชายเห็นแล้วจะไม่คิดว่าเราไม่ดี อีกอย่างคนเก่งอย่างแม่สำเร็จหรือไม่เกี่ยวอะไรกับผม บริษัทให้ความสำคัญที่ความสามารถแม่ ต่อให้หัวแม่เป็นแผลพวกเขาก็เลื่อนตำแหน่งให้ พูดจบฉันเลียนแบบท่าทางวันนั้นของแม่ ทำท่าตกใจปิดปาก โอ้โห แม่สนใจ ผมแบบนี้ไม่ใช่จะฉวยโอกาสยั่วยวนหัวหน้าใช่ไหมนะ แม่เป็นมือที่สามีไร้ศีลธรรมมากนะคะ พูดจบไม่สนสายตาตกใจของแม่ ฉันไล่ไล่โทรวิดีโอคอลหาญาติผู้ใหญ่ในกลุ่มครอบครัวนะ โทรติดใครได้ ฉันก็ร้องให้เล่าเรื่องกับเขา ป้าคะช่วยเตือนแม่หนูหน่อย บอกแม่หนูอย่าไปเป็นมือที่สามของหัวหน้า ผู้ชายในบริษัทอีก ไปทำลายครอบครัวคนอื่นมันบาปมากค่ะ อาสะใภ้คนที่สี่คะช่วยเตือนแม่หนูที แม่หนูอยากเลื่อนตำแหน่ง เลยจะไปเป็นเมียน้อยของเจ้าของบริษัทใหญ่ที่สำนักงานใหญ่บ้านเราได้ไหมคะ วันนี้ไม่ง่ายเลย รอหนูจบมหาลัย หนูจะกตัญญูดูแลแม่แน่นอน อานะคะ ปกติแม่หนูฟังคำอาที่สุด อาก็รู้พ่อแม่หนูแต่งงานมา ยี่สิบ ปีแล้ว ชีวิตกำลังจะดีขึ้นแล้ว ถ้าตอนนี้แม่หนูทำแบบนั้น หนูจะพูดกับพ่อหนูยังไง หลังฉันร้องให้บ่นเล่าอยู่พักใหญ่ อยากติดติดก็ โทรเข้าเครื่องแม่ฉันรัวรัวเธอรับสายก็ไม่ได้ ไม่รับก็ไม่ได้ ไม่นานสภาพจิตแม่ฉันก็พังหมดนะ สัมภาษณ์วันนั้น เธอถึงกับไม่กล้าไป บายบายก็กระหึกกระหอบขึ้นรถไฟกลับบ้าน ทีหลังฉันถึงรู้ จริงๆ แม่ไม่มีคุณสมบัติเลื่อนตำแหน่งเลย แค่บริษัทแม่จะส่งคนจากข้างบนลงมา ส่งผู้บริหารที่กำหนดไว้ลงสาขาของเธอ เลยต้องสร้างภาพ นิดหน่อย แม่กับเพื่อนร่วมงานบางคนเป็นแค่ตัวประกอบ ความจริงคือ คนอื่นไม่ได้ใส่ใจสัมภาษณ์นี้เลย มีแต่แม่ที่ละเอียดทุกอย่างให้ความสำคัญมาก เพราะเธอฝันลมลมแล้งแล้งตลอด ไม่ยอมรับว่าทั้งชีวิตแค่พนักงานตัวเล็กไร้ชื่อ ในสาขาเล็กนี้ และอยากคว้าโอกาส หวังให้ผู้บริหารสาขาเห็นเธอมาขึ้นนิด เผื่อโชคดีจะเปลี่ยนชีวิต ข้ามชนชั้นได้ สมน้ำหน้า วันนั้นแม่ถูกโกนหัวแล้วพังแบบนั้นน่าเลยจริงๆ ส่วนหนึ่งเพราะภาพลักษณ์ถูกทำลาย แต่มากกว่าเพราะคำพูดฉันมันพูด แทงใจดำของเธอพอดี หลังแม่ไปช่วงฝึกทหารก็จบ ฉันเริ่มชีวิตมหาลัยอย่างเป็นทางการ ไม่มีแม่มารบกวน ฉันเริ่มไว้ผมยาวอีกครั้ง สร้างภาพลักษณ์ใหม่ต่อหน้าเพื่อนเพื่อนและที่ปรึกษา ทุกอย่างกำลังไปทางดีที่สุดนะ แต่แม่ที่แพ้ใครไม่เป็น จะยอมปล่อยความอัปยศนั้นได้ไง เพื่อบีบให้ฉันก้มหัวยอมผิด อย่างแรกเธอไปห้องผู้อำนวยการโวยวายตะโกนอาละวาดจะให้ฉันลาออก แต่เพราะฉันเป็นนักศึกษาคนเดียวของทั้งมหาลัยที่ได้ทุนระดับจังหวัด ดังนั้นอธิการกับผู้บริหาร คณบดีก็ไม่อยากทิ้งเมล็ดพันธุ์ดี ที่อาจนำเกียรติให้โรงเรียน พอไล่ฉันออกไม่สำเร็จแม่ก่อตัดทั้งค่าเทอมและเงินใช้ของฉัน เธอยังประกาศปากแข็ง ต่อให้มึงอดตายในโรงเรียน กูก็ไม่ไปเก็บศพมึงหรอก ต่อหน้าความบ้าคลั่งของแม่ ฉันชินมากแล้ว หลังฉันตัดขาดความเป็นแม่ลูก บาดแผลที่เคยทำให้ฉันเจ็บสุดๆ ตอนนี้ทำอะไรฉันไม่เจ็บอีกแล้ว โตแล้ว ฉันไม่ใช่เด็ก ที่รู้แค่หลบในโรงอาหารกินซุปฟรีอีก ไม่มีค่าเทอม ไม่มีเงินใช้ ก็ยังมีทุนการศึกษาสูงลิ่ว กับเงินกองทุนทดลองของทีมโครงการที่ฉันร่วม ก็พอให้ฉันใช้จ่ายเรื่องเรียนกับชีวิต ตลอดสี่ปีมหาลัย กับกันแม่ฉัน กรรไกรไม่ได้ฆ่าเชื้อ ของฉันทำให้รูขุมผมของเธอเสียหาย ผมที่โกนถึงงอกก็ขาดด่างๆ เข้าคลินิกเสริมสวย เข้าโรงพยาบาลนับครั้งไม่ถ้วน ก็ไม่มีทางฟื้นผมดำ นุ่มลื่นเหมือนเดิมได้อีก บริษัทที่เธอภูมิใจ ก็เพราะภาพลักษณ์แย่ ความสามารถไม่พอ แถมขาดงานบ่อยเลยไล่ออก ตกงาน อยู่บ้านเธอยิ่งบ้าหนักเริ่มพูดพลธนานะเลย ไปทั่วว่าฉันเพราะค่าเทอม เงินใช้เลยไต่เต้าเอาตัวรอด ในโรงเรียนแม่ทำเรื่องไม่สนผลตามมา เอาแต่จะสาดโคลนใส่ฉัน ลืมไปว่าฉันคือลูกสาวของเขา คราบสกปรกทั้งหมดที่ติดบนตัวฉันก็คือคราบบนหน้าพวกเขา ลบไม่ออก ข่าวลือกระจายไปถึงบริษัทของพ่อ แม้แต่คู่ค้าทั่วไปก็ได้ยิน รวมรวมสองสามคำ ทำให้ดีลอมูลค่า สามสิบ ล้านหยวน พังพ่อปกติที่บ้านเป็นคน ไม่ยุ่งเรื่องขัดแย้งฉันกับแม่ เขาไม่เคยเข้าไปยุ่ง ไม่เคยไกล่เกลี่ย ถึงขั้นทำเหมือนไม่เห็น แต่พอเรื่องกระทบผลประโยชน์เขา เขาก็กลายเป็นระเบิดที่ถูกจุด วันนั้นเป็นครั้งแรกใน สิบแปด ปี เขาลงมือตีแม่ และออกคำขาดกับเธอ ถ้าเธอยังพูดมั่วอีกครั้ง ฉันจะหย่ากับเธอทันที แล้วเธอจะออกไปมือเปล่า แม่โดนพ่อเอาคืนหนัก เลยหันมาเตะฉันออกจากกลุ่มครอบครัว บล็อกฉัน นี่เหมือนเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่เธอใช้ คุมฉัน แต่การทำของเธอกลับถูกใจฉันนะ ฉันคิดว่าตั้งแต่นี้จะไม่เกี่ยวข้องกับบ้านนั้นอีกเลยจริงๆ จนเปิดเทอมปีสอง ฉันลากกระเป๋าจากงานพาร์ทไทม์กลับโรงเรียน กลุ่มคนแปลกหน้าถือกล้องกับไมค์ มาดักทาง สวัสดีขอถามคุณคือหวังอวีใช่ไหม ฉันงงงงพยักหน้า ใช่เธองั้นพาเธอไป โปรดิวเซอร์หัวหน้าส่งสัญญาณให้คนข้างหลัง ฉันยังไม่ทันตั้งตัว ก็ถูกชายกำยำสองคน จับแขนลาก ลากไปหารถตู้ไม่รู้ที่มา สัญชาตญาณตอนอันตรายทำให้ฉันดิ้นสุดแรงแต่มั่ว ตอนคับขัน ฉันยังเตะถังขยะข้างทางพัง คนผ่านทางเห็นมีกล้องถ่ายอยู่ ก็ไม่กล้าพูดเข้ามา ปล่อยให้ฉันตะโกนจนเสียงแหบ ก็ไม่มีใครมาห้าม จนถูกพาขึ้นรถทีมรายการนะ โปรดิวเซอร์ถึงอธิบายให้ฉัน ขอโทษนักศึกษา หวัง เราคือคนของรายการแปลงชีวิต แม่คุณสมัครให้คุณ ฉากเมื่อกี้ทำเพื่อเอฟเฟกต์รายการ ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจ พูดจบโปรดิวเซอร์เปิดคลิปวิดีโอให้ดูจริงๆ ในคลิปแม่ฉันใส่วิก ร้องไห้สะอึกสะอื้นกล่าวโทษว่าลูกคนนี้นะ ฉันจริงๆคุมมันไม่ได้แล้ว ฉันมีเจตนาดี อยากมาเรียนกับมัน สัมผัสชีวิตมหาลัยสองสามวัน มันโกรธก็โกนผมฉัน ทำให้ฉันตกงานไปด้วย จนพ่อมันเครียดไม่ยอมกลับบ้านทั้งวันนะ ฉันหวังรายการจะช่วยฉัน คืนลูกสาวที่เชื่อฟัง และใจดีให้ฉัน คลิปจบฉันถอนหายใจลึกๆเลย บอกโปรดิวเซอร์ พี่โปรดิวเซอร์คะ หนูอยากบอกว่าอาจถูกแม่หลอกแล้ว เรื่องไม่ใช่อย่างนั้น พูดจบ ฉันก็เล่าความจริงทั้งหมดให้เขาฟัง ออกเป็นแบบนั้นนี่เอง ฐานะกับผลงานของหนูจะจริงๆไม่เหมาะ มาร่วมรายการนี้ แต่งบรายการใช้หมดแล้ว ถ้าหนูไม่ร่วมต่อ ใครจะรับผิดชอบความเสียหายของทีม รายการล่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่โปรดิวเซอร์ หนูรับรองพี่ไม่ขาดทุน สองสามวันก่อนหนูเห็นในเน็ต รายการแปลงชีวิตของพี่พีจะออกฉายนะ เวอร์ชัน spin-off ใหม่ ตอนนี้ยังไม่มีใครสมัคร เราอาจทำแบบนี้ได้ ฉันโบกมือให้โปรดิวเซอร์ เข้ามาไกลแล้วเล่าแผนที่เพิ่งผุดขึ้นในหัวฉัน สองวันต่อมาฉันกับแม่ถูกพาขึ้นรถบัสมุ่งไปภูเขา ระหว่างทางแม่บ่นใส่หูฉันไม่หยุด ตอนนี้มึงคุกเข่าขอกู แล้วเอาเงินทุนทั้งหมดส่งมา รับปากต่อไปจะเป็นทาสรับใช้กูนะ ในบ้านนี้ กูถึงจะไม่ให้มึงลำบากมาก ไปอยู่ภูเขาแค่ไม่กี่วัน ถ้ามึงยังงมงาย ไม่สำนึก กูจะจับมึงแต่งให้ลุงแก่ๆโสดในภูเขานี่เลย ยังไงตอนนี้ในสายตาคนอื่น มึงก็แค่ผู้หญิงร่านโง่เขลานะ ฉันเงียบกอดอกหลับตาพักใจ ถือทุกคำของเธอเป็นแค่ลมผ่านหู ต่อหน้ารถบัสเข้าสู่ภูเขากันดารหยุดข้างทางดินโคลนเลยนะ แม่ตื่นเต้นสั่งทีมงานบนรถ เร็ว พวกแกเร็ว ลากไอ้เด็กชั่วนี่ลง สั่งสอนมันให้ฉันที ทีมงานเก็บอุปกรณ์ไปพางลุกขึ้น จับแขนแม่แน่นแล้วลากเธอจากที่นั่ง แม่งงดิ้นส่ายหัว ไม่ไม่ไม่ พวกคุณเข้าใจผิด ผิดจริงๆ ไม่ใช่ฉันมาแปลงชีวิต ลูกสาวฉันต่างหาก ลากฉันทำไม จังหวะนั้นผ้าขาว ที่ปิดป้ายหน้ารถบัสร่วงลง หน้าคำว่าแปลงชีวิตมีเพิ่มอีกสามคำนะสะใภ้ขี้เร แม่ถึงเข้าใจอะไรบางอย่าง หน้าเธอเต็มไปด้วยความสยองจากประตูรถแน่น ตายก็ไม่ยอมปล่อย นี่มันอะไรกัน นี่ไม่ใช่รายการแปลงชีวิตหรือทำไมกลายเป็นแบบนี้ ทำไมกลายเป็นแบบนี้ โปรดิวเซอร์ยิ้มมองเธอ คุณหลิวเราคือรายการ spin-off ของแปลงชีวิต เฉพาะเพื่อปรับปรุงแม่บ้านเอาแต่ใจ ที่ชอบทำลายครอบครัว กับลูก คุณเล่าพฤติกรรมประจำวันจริงๆ ของคุณให้เราฟังแล้ว คุณหมอสมบูรณ์จะเข้าร่วมรายการของเรา ช่วงแปลงชีวิตยาวสามเดือน ในสามเดือนนี้คุณจะรับบทเป็นภรรยาของครอบครัวยากจน แม่มาอยู่จางต้าชียงในหมู่บ้าน ดูแลครอบครัวสิบหกคนตระกูลจังนะ หวังว่าชีวิตลำบากที่นี่จะทำให้คุณเข้าใจ ครอบครัวเดิมของคุณมีความสุขแค่ไหนนะ แม่ได้ยินก็อึ้ง แล้วพุ่งมาจะข่วนหน้าฉันหวังอวี มึงจะตายไม่ดี มึงกล้าทำร้ายแม่แท้แท้ตัวเอง ฉันนั่งบนรถบัส ทำหน้าน่าสงสารโบกมือให้เธอ แม่อย่าโทษหนูเลย หนูก็เพื่อดีกับแม่ เพื่อดีกับบ้านนี้เท่านั้น แม่สบายใจไปปรับปรุงนะ หนูกับพ่อจะรอแม่กลับ สุดท้ายแม่ถูกสามีภูเขาลากถูถูเข้าบ้าน สองมือเธอหวนดินมั่วๆ ทิ้งรอยเลือดยาวบนดิน ฉันนั่งบนรถบัสแวบหนึ่งก็ใจอ่อน แต่ไม่นานก็สะบัดความคิดนั้นทิ้ง ถ้าคนที่นอนคว่ำบนดินนั้นคือฉัน เธอไม่มีวันใจอ่อน แถมยังสะใจ ยิ้มแล้วบอกคนขับให้ขับเร็วขึ้น สามเดือนต่อมา ในที่สุดแม่ก็ถูกปล่อยจากภูเขากลับ สามเดือนนี้ทุกวันเธอต้องตื่นตีสี่นะ เช้าให้อาหารหมู หุงข้าว รับใช้กินอยู่ขับถ่ายของทั้งบ้านใหญ่ แม่ผัวโหดในภูเขาเพื่อเอฟเฟกต์รายการนะเลย ทุกมือก็จ้องจับผิดเธอ เด็กๆเกเรในภูเขา แค่ไม่พอใจนิดก็ถ่มน้ำลายใส่หน้าเธอ หลายครั้งเธออยากตั้งกฎหมายบ้านนั้นจริงๆ เหมือนที่เคยทำที่บ้าน แต่หมัดของผู้ชายภูเขาไม่ได้ไว้ตกแต่ง แค่เธอแสดงไม่พอใจนิดจริงๆหมัดแข็งเหมือนเหล็กก็ฟาดลงใส่เธอตีเธอจนทั้งตัวไม่มีตรงไหนสมบูรณ์เธอขอร้องทีมถ่าย อยากแจ้งตำรวจและจบถ่ายก่อนแต่ทีมถ่ายบอกว่านี่คือแนวคิดแกนหลักของรายการพวกเขาแค่ต้องให้สภาพในภูเขาลำบากพอผ่านเคราะห์กรรมมากพอ สะใภ้เมืองถึงจะรู้สึกนะ ว่าชีวิตก่อนน่าสบายแค่ไหนชินแค่ไหนพอแปลงชีวิตแล้วถึงรู้จักเห็นค่าเรตติ้งรายการก็จะพุ่งแบบไม่คาดคิดหลังถูกล้างสมองสามเดือนมือที่เคยบำรุงตลอดปีของแม่ฉันเต็มไปด้วยแผลกับตาปลาผิวกร้านผิวขาวเดิมถูกแดดเผาจนดำคล้ำเสื้อผ้ารองเท้าและเงินสดที่เอาเข้าภูเขาถูกบ้านนั้นแบ่งเอาหมดเกลี้ยงทีมรายการรับผิดชอบแค่ส่งแม่ฉันขึ้นรถไฟพอลงรถไฟแล้วก็ไม่สนต่อทางจากสถานีกลับบ้านเธอไม่มีเงินสักบาททำได้แค่ลากขาเดินกลับทีละก้าวทางเกินสิบกิโล แม่เดินจนขาเลือดไหลเป็นทาง พอก้าวเข้าบ้านกลับเห็นสามีของเธอกำลังกอดกลิ้งกับเพื่อนสนิทลีเสวียของเธอนะเลยแม่ฉันบ้าขาที่พุ่งเข้ากอดรัดสองคนจะตายไปด้วยกัน แต่แม่ฉันแรงหมดแล้วจะสู้ชายหญิงวัยกลางคนได้ยังไงที่แรงดีไหลกว้างไม่นานแม่ก็ถูกพ่อกดทับลงพื้นเพื่อนสนิทลีเสวียใส่ชุดนอนผ้าใหม่ของเธอหัวเราะเยาะหลิวอย่าหนานเธอมีสิทธิ์อะไรมาโวยอย่าลืมนี่เดิมทีคือเธอติดหนี้ฉันพ่อมองจากข้างบนลงแม่หลิวอย่าหนาน ยี่สิบปีที่ผ่านฉันกับเธอก็ถือว่าทำเต็มที่แล้ว ฉันจะพูดตรงๆให้รู้ฉันไม่เคยตัดขาดกับเสวียเออทานะไม่ใช่เพราะสุขภาพเสวียเออไม่ดี มีลูกไม่ได้เธอคิดว่าฉันอยากได้เธอกับเด็กนั่นที่เธอคลอดเหรอเรื่องมาถึงจุดนี้แล้วสองคนอยู่ร่วมกันต่อไม่ได้อีกคำร้องอย่าเป็นฝ่ายพ่อยื่นเรื่องทรัพย์สินแม่กลับไม่ต่อรองมากเลยจริงๆเอาแค่บ้านหลังหนึ่งที่ไม่ค่อยมีค่ากับเงินสดกว่าแสนหยวนเพราะตอนทีมรายการถ่ายนั้นเลยจริงๆล้างสมองเธอตลอดเธอบอกว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เขาเคยเห็นในหลายสิบปีทำงานแม่เลยเชื่อแน่พอรายการออกอากาศเธอต้องดังเปรี้ยงแน่เหตุที่เธอรีบทำข้อตกลง หย่ากับพ่อเร็วแบบนั้นก็เพราะกลัวว่าพอรายการออกฉายเธอดังขึ้นรายได้นั้นจะกลายเป็นทรัพย์สินระหว่างสมรสต้องหารสองกับพ่อ เลยอย่าให้เร็วที่สุดใช้ทรัพย์สินที่แบ่งได้ไปแพ็กเกจดูแลตัวเองตามมาตรฐานดาราหนึ่งเดือนต่อมารายการออกอากาศตามนัดแต่แค่ตอนเดียวก็ถูกระงับทันทีในรายการหน้าอันน่าเกลียดของชาวภูเขาโง่งมและฉากความรุนแรงในบ้านของเจ้าบ้านทำให้คนดูรู้สึกคลื่นไส้ ในฉากที่ออกอากาศเพียงนิดเดียว หน้าแม่ถูกเบลอหมด ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร แม่โทรไม่รู้กี่ครั้ง ไปติดต่อทีมรายการ ถึงขั้นเชื่อคำหัวหน้า ขายบ้านหลังเดียวที่ชื่อเธอนะ โอนเงินทั้งหมดเข้าธนาคารต้าเซียให้คนคนนั้น เพื่อวิ่งเต้นนะ ช่วยให้รายการกลับมาออกอากาศ แม่ซ่อนตัวในห้องเช่าแคบๆ รอแบบฝืนๆ เธอยังเชื่อเสมอว่าจะดังได้ ในวัยสี่สิบห้านะเลยจริงๆแหละสิ สุดท้ายที่รอได้คือหนังสือแจ้งทางการ ทีมรายการสะใภ้ขี้เหร่แปลงชีวิต ถูกสงสัยถ่ายผิดกฎหมาย และเกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์ผู้หญิงหลายคดี เข้าไปในภูเขานั่นเลย วันนั้นทั้งทีมอถูกยุบ สมาชิกทุกคนต้องรอตำรวจสอบสวน วันทีมรายการถูกจับพอดีเป็นวันแต่งของพ่อกับลีเสวีย ตอนนั้นฉันกำลังสำรวจโครงการที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ไม่ได้ถามอะไรมาก แต่ต่อมาฉันได้โทรจากตำรวจ ในงานแต่งพ่อกับลีเสวีย ตอนเขาจูงมือกันเดินขึ้นพรมแดง แม่ก็ถือมีดพุ่งเข้างานแต่ง ลีเสวียถูกแทงสิบหกแผลตายคาที่ พ่อถูกแทงเก้าแผลกลายเป็นเจ้าชายนิทรา ได้ข่าวฉันก็วางงานทุกอย่าง บินกลับบ้านเกิดทีไม่เจอนานในโรงพัก แม่ร้องไห้หายใจไม่ออก เห็นฉันเหมือนฟางเส้นสุดท้าย นานแล้วไม่เจออย่างเออ ลูกสุดรักของแม่ แม่รู้ว่าลูกไม่ทิ้งแม่แน่ แม่ขอแค่ลูกเซ็นใบถอนคำร้องนี้ แม่จะได้ลดโทษ อีกอย่างตอนนี้ลูกไม่ได้ทำโครงการนะ วิจัยวิทยาศาสตร์หรือ ช่วยแม่ทำใบรับรองบ้าหน่อย แบบนั้นแม่จะไม่ต้องเข้าคุก ฉันมองเธอสงบแล้วส่ายหน้า ฉันเชื่อว่ากฎหมายยุติธรรม ต้องให้คำตัดสินยุติธรรมกับแม่แน่ ถ้าฉันเซ็นใบถอนคำร้องนี้ ฉันจะผิดต่อพ่อ ก็ผิดต่อป้าหลีที่ถูกแม่ทำให้ตายทั้งที่ไม่ผิด ไม่นะ อย่างเออ แม่ขอร้องลูก แม่อยู่คุกนานแบบนั้นไม่ได้ ก่อนหน้านี้ทั้งหมดแม่ไม่ดีเอง ขอแค่ลูกช่วยแม่ครั้งนี้ แม่รับประกันจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูกตึงหนึ่งทีแม่ฉันคุกเข่าต่อหน้าฉัน อย่างตำต้อยคว้าขากางเกงฉันเหมือนเมื่อหลายปีก่อน ฉันก็เคยคุกเข่าต่อหน้าแม่ ขอแม่ให้ผ้าอนามัยแผ่นหนึ่ง ขอแม่ให้สิบหยวนเพื่อซื้อซาลาเปาถูกสุด แต่แม่ก็ส่ายหน้าปฏิเสธฉัน เหมือนแม่ไม่เคยคิดว่า วันนี้ของอีกสิบกว่าปีต่อมา บูมเมอแรงจะกลับมาปักกลางหน้าผากตรงๆนะ สุดท้ายแม่ฉันถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี ถ้าไม่มีอะไรพลิกผัน ครึ่งชีวิตที่เหลือของเธอจะอยู่ในคุก จัดการทุกอย่างเสร็จฉันพาพ่อเข้าสถานดูแลผู้สูงอายุ ใช้เงินประกันของเขาเป็นค่าใช้จ่าย จ่ายค่าดูแลรายเดือน แล้วต่อมาในฐานะทายาทคนเดียว ฉันจัดการทรัพย์สินทั้งหมดที่พ่อแม่ทิ้งไว้ ขึ้นเครื่องบินกลับไปภาคตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องบินทะยานขึ้นสิ่งข้างล่างเล็กลงเรื่อยๆ ครอบครัวเดิมที่ไม่ค่อยดีนี้ ตั้งแต่นี้ไปจะไม่ปรากฏในชีวิตฉันอีกเลย